สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผมยังมาพร้อมกับบรรยากาศที่ยังคงเย็นๆหนาวๆนะฮะ ฝนยังไม่มาหรอกแต่ฟ้าปิดทั้งวันเลยนะฮะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นตอนนี้ประมาณสักจะห้าโมงแล้วนะครับ อ้าวครับใครอยู่ตรงไหนยังไงกันบ้างดินฟ้าอากาศใกล้เคียงกับบ้านผมทางเหนือทางอีสานนะก็รักษาตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ สุดสัปดาห์ของวันเสาร์นะครับค่ำคืนของวันเสาร์ที่ แปด ยังคงเหลือระยะเวลาประมาณ หก วันนะสำหรับ MotoGP สนามต่อไปที่อาร์เจนตินาเดี๋ยวจะขึ้นโปรแกรมไว้ให้ในหน้าชุมชน YouTube ที่นี่เช่นเคยครับ หรือไม่ก็ใน Facebook Fanpage อันนั้นจะหาง่ายเพราะว่าผมจะโพสต์ปักหมุดเอาไว้ด้านบนของเพจ ติดตามฟังผมทุกวันทาง YouTube อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้รู้จักกันในส่วนของทาง Facebook ก็รบกวนด้วยนะเพื่อนๆครับ ไปติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับ ชื่อช่องกับชื่อเพจนะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะ Biker Man คนรัก MotoGP ครับ เอาวันนี้เราหยิบยกเรื่องราวของทาง Ducati มาเล่า โดยจะโฟกัสไปที่ประเด็นเรื่องสเปครถนะฮะ ไม่แน่ใจว่าผมเคยทำคลิปหรือยังยังนะฮะ น่าจะเกริ่นๆเอาไว้ในไลฟ์สดในอะไรบ้างนะฮะ แต่อาจจะยังไม่ได้ว่าพูดถึงในเรื่องนี้แบบชัดเจนสักเท่าไหร่นัก เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับ รู้สึกว่ามีเพื่อนๆบางท่านนะฮะที่อาจจะขอประเด็นนี้กันมาใช่ไหม Ducati เรื่องของสเปครถเนี่ยตกลงแล้วว่าเอา จี พี ยี่สิบสี่ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ตามที่เราทราบข่าวนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ข่าวจากไหนแล้วก็เป็นข่าวจากทางทีมบอสเองเนี่ย ตอนที่อยู่สนามช้างเนี่ยนะฮะ ตอนที่ทำการทดสอบรถเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น จี พี ยี่สิบสี่ โดยเขาให้เหตุผลว่า จี พี ยี่สิบห้า เนี่ยมันมีระยะเวลาการพัฒนาการทำความรู้จักการหาข้อมูลเนี่ยที่สั้นเกินไป คือพอยังไม่ได้อะไรมากมายยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องส่งสเปครถให้กับทางผู้จัดแล้วนะฮะ เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยเขาโดนแช่แข็งใช่ไหม เรื่องของ Ducati แล้วก็ อาร์ พี แล้วก็ เค ดี เอ็ม เนี่ยทุกคนจะทราบนะฮะว่า สอง ปีจากนี้ไป สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะเรียกว่าส่งไปปุ๊บใช้แข่งขัน สอง ปีเลย <coughs> จะไม่ได้รับความช่วยเหลือเหมือนกับทาง Yamaha กับ Honda สองค่ายนั้นเขาสามารถที่จะอัปเกรดพัฒนาเครื่องยนต์ได้ตลอดทั้งฤดูกาล เพราะว่าคะแนนอยู่ในแรงดีฮะ คะแนนไม่ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เลยทำให้ Ducati มีความกังวลนะฮะ คือรถเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันมันโอเคกว่า หลายๆอย่างเลย เรื่องของการเบรกนี่สำคัญ การเบรกนี่ถือว่าชี้เป็นชี้ตายเลยนะฮะสำหรับ MotoGP ในยุคนี้นะ ใครที่เบรกได้ดีได้เนียนได้โอเคกว่านี่ก็จะมีสิทธิ์ทำความเร็วได้ทั้งความเร็วต่อรอบแล้วก็ความเร็วในการแข่งขันได้ครับ เหตุผลนี้ก็เลยทำให้ จี พี ยี่สิบห้า นั้นอาจจะไม่ได้เป็นที่ไว้ใจ เลยให้ข่าวออกมาว่านะฮะจะใช้ จี พี ยี่สิบสี่ ทั้งหมด แต่นะครับพอมาในการแข่งขันสนามแรกที่บุรีรัมย์ในบ้านเราสนามช้างเสร็จสิ้นกันไป ปรากฏว่ามีข่าวใหม่ที่ว้าวไปกว่านั้นก็คือดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ของทีมโรงงานฟรานเชโก บัญญายาแล้วก็ Marc Marquez รวมทั้งหมายเลข สี่สิบเก้า นะครับดิกเกียฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นสเปคที่ไม่ใช่สเปค จี พี ยี่สิบสี่ เอาแล้วถ้าไม่ใช่ ยี่สิบสี่ มันเป็นอะไร บางคนอาจจะแซวกันขำๆว่าเอ๊ะพี่ จี พี ยี่สิบสี่จุดห้า ไหม บางคนบอก จี พี ยี่สิบสี่จุดเก้า เออผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเรียกจุดห้าหรือว่าจุดเก้าดี แต่นะครับก็ไม่ได้ว่ามีรายละเอียดเชิงลึกอะไรมากมายเพียงแต่นะครับเขาบอกว่า มัน มีความแตกต่างจาก จี พี ยี่สิบสี่ อยู่ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆว่า สาม คนที่เหลืออเล็กมาเคสนะเฟอร์มินอันเดอร์แกลนแล้วก็ฟรังโกมอร์เบเดลี่พวกนี้จะใช้เวอร์ชัน standard standard หมายถึงว่าเวอร์ชันแบบ จี พี ยี่สิบสี่ แบบ pure ๆเลยครับ ไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่อง modify อะไรเพิ่มเติม เราเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน standard เวอร์ชันทั่วๆไปนะ แต่ของทางเพโก้ของทางมาร์คของทางดิกเจียเนี่ย อันนี้นะฮะ modify เพิ่มเติมเสริมเข้าไป ถ้าภาษาบ้านๆเราเรียกว่า modify แต่งเข้าไปเสริมเข้าไป ถ้าภาษาแบบว่าเป็นทางการหน่อยเอาเรียกไฮบริดได้ไหมไฮบริดว่าผสมเนาะ ทำไมต้องต้องเรียกว่าเป็นเวอร์ชันผสมเวอร์ชันไฮบริด ก็คือจะบอกว่ามันเป็น ยี่สิบสี่ มันมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวถูกไหมฮะ มันเหมือนมีการอัปเกรดอะไรเข้ามา ซึ่งเขาไม่ได้ยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องมายืนยันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็ จะบอกว่ามันเป็น ยี่สิบห้า มันก็พูดได้ไม่เต็มปาก คล้ายๆว่าเอาส่วนผสมระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า มา อาจจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่า แต่นะฮะ เห็นบอกว่าทางเวอร์ชัน standard ของทีมรองเนี่ยนะครับ จะมีการ <coughs> อัปเกรดใหม่เนี่ย ในคาตาลุญญา ก็คือการแข่งขันในประมาณช่วงกลางปีฮะประมาณช่วงพฤษภาราวๆนั้น อันนี้ก็จะจะเพิ่มกันเข้าไป แต่จะเพิ่มจุดไหนก็ต้องไปไปลุ้นกันเองครับ เมื่อถึงเวลา มีคนสงสัยไหมฮะว่ามันเป็นสเปคเดียวกันไหม ผมว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันทะแม่งทะแม่งอยู่ใช่ไหมฮะ มันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนอยู่ เอาง่ายๆเลยนะว่า จี พี ยี่สิบห้า นี่เสียเงินทำไปแล้วครับ เสียงบประมาณทุ่มงบประมาณเนี่ยทำไปแล้ว ครั้นว่าจะไม่เอาเลยมันก็กระไรอยู่นะ ถ้าทุกคนยังไม่ลืมเนี่ยผมว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันใช่ไหมฮะ ผมก็เคยทำทำคลิปตอนที่ Ducati เขาประกาศออกมาใหม่ๆตอนแรกนะ ที่เขาบอกว่า <coughs> ตกลงว่าจะใช้เครื่องยนต์ของ ยี่สิบสี่ นะอะไรเงี้ย ผมก็เลยตั้งประเด็นตั้งคำถามคุยกับทุกคนอยู่ว่า เอ้า ก็เสียเงินทำไปแล้วแล้วถ้าเขาจะไม่เอามันก็กระไรกระไรอยู่นะ ถ้าเขาจะจะไม่เอา ยี่สิบสี่เลยเนี่ยมันหมายถึงว่า ทีมอื่นเขาก็เอาหมดนะสองสองค่ายที่ที่ที่เหลือนะเพราะว่าเขามีผล test ที่ดีอะอย่าง เค ที เอ็ม อย่างเงี้ยก็เร็วขึ้นจุดสามจุดสี่อย่างเงี้ย อาร์บีเลียก็เร็วขึ้นกว่าเดิมจุดห้าจุดหกเงี้ย พวกนั้นคือเขาไม่ลังเลแล้วครับเพราะว่า ของใหม่มันดีกว่าของเก่าไงเขาก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่ Ducati เนี่ยทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า สองพี่น้องมาเคสเนี่ยเร็วทั้งในมาเลเซียและก็ทั้งในสนามช้างเนี่ย แต่ยังช้ากว่าเวลาเดิมฮะนี่คือจุดสังเกตว่าทำไมผมย้อนความให้ฟังนะทำไมถึงถึงต้อง จะไม่เอาสองสี่ในตอนนั้น คือในมาเลเซียเนี่ยนะฮะอ่าอเล็กซ์มาเคสเนี่ยเร็วก็จริงแต่เร็วอ่าแต่ช้ากว่าเดิม พอสมควรน่ะ พอในสนามช้าง Marc Marquez มาเร็วสุด แต่ก็ยังช้ากว่าสถิติของฟรานเชสโกบัญญาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆในขณะที่ทีมอื่นเนี่ยเขายกระดับขึ้นไปหมดดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงลังเล แล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้นแต่นะครับส่วนดีของทาง จี พี ยี่สิบห้า ที่มันโดดเด่นก็คือเรื่องของความนุ่มนวลของเครื่องยนต์นะ ความนุ่มนวลของเครื่องยนต์ แต่ความแรงอะไรต่างๆมันมันมีอยู่แต่สิ่งที่นักแข่งเขากังวลแล้วก็ให้ความคิดเห็นที่มันคล้ายคลึงกันนะฮะในแนวทางเดียวกันก็คือเรื่องของการเบรกนี่เหมือน จี พี ยี่สิบสี่ จะทำได้ดีกว่า ตามข้อมูลมาอย่างนั้น นะ ถามว่ามันสามารถที่จะประยุกต์ apply กันได้ไหมมันมันก็ทำได้แหละครับทำได้ต่อให้เป็นเครื่องยี่สิบสี่จริงๆเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อันนี้แน่นอนครับถ้าถ้าสมมติว่ายกเครื่องมาเนี่ยมันก็ต้องเอาแชสซีมาด้วยอ่าเอาจุดจุดวางเครื่องมาด้วยครับ มันถึงมันถึงจะได้ หรือว่ามันจะมีอย่างไหนอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าเป็นของยี่สิบห้า เรื่องของแอโร่เรื่องของอะไรหรือเปล่า โอ้น่าสนใจเหมือนกันนะถามว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับ Ducati ไหมเป็นสิ่งใหม่หรือเปล่าก็ไม่เชิงว่าเป็นสิ่งใหม่ครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นใน <coughs> ปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ ปีที่ฟรานเชสโกบัญญาเป็นแชมป์โลกครั้งแรกนั่นแหละนั่นก็คือแชมป์โลกในประวัติศาสตร์ของ Ducati เลยนะ ในรอบกว่า สิบห้า ปีฮะ ก่อนหน้านั้นเป็นแชมป์โลกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยนักแข่งชาวออสซี่ครับ เคซี่สโตเนอร์ฮะ เป็นแชมป์โลกในตอนนั้นแล้วก็สโตเนอร์ก็พอปีต่อๆมาก็อยู่กับอยู่กับ Ducati มาอย่างยาวนานแหละแต่ก็ไม่เคยคว้าแชมป์โลกได้อีกเลย จนเนิ่นนานผ่านไปนะครับก็มาประสบความสำเร็จกับเพโก้ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งความลังเลในการเลือกสเปคตอนนั้นน่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยรู้สึกว่าชอบเครื่องยนต์ Ducati ชอบเครื่องยนต์ครับ ชอบเครื่องยนต์เครื่องยนต์มันน่าจะโอเคกว่า สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายก็เอามาเป็นเป็นเวอร์ชั่นผสมเอามา mix เป็นเป็นเวอร์ชันไฮบริด ถ้าทุกคนยังไม่ลืมนะครับในต้นฤดูกาลมันจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก็คือดูเหมือนฟรานเชสโกบัญญาจะไม่ค่อยพอใจสเปครถ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เขาบอกว่าเป็นไฮบริดอ่ะ ตอนนั้นเป็นปีที่เอเนบาสตินี่เนี่ยก็แจ้งเกิดนะ เขาชนะสนามแรกทุกคนนะจำได้ที่ลูเซลกาตาไหมโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับ เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนขึ้นขึ้นมาในทีมเกรซินี่เนี่ย ก็ชนะ ประมาณเกือบเกือบครึ่งฤดูกาลนะ เรียกว่าเขาเนี่ย มีโอกาสลุ้นเป็นหนึ่งในตำแหน่งคนที่จะลุ้นแชมป์โลกด้วยซ้ำครับ ไม่ใช่ว่าชนะสนามเดียวนะ ในขณะที่ สเปครถปีเก่าในตอนนั้น ก็คือบาสเตียนินี่นะฮะ ได้ไปแต่เปโก้ได้สเปคปีใหม่แต่เปโก้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าเหมือนข่าวเล็ดลอดออกมาว่าไม่ค่อยพอใจ คือการการจิ้มสเปครถเนี่ยนะฮะมันก็ ต้องตัดสินใจร่วมกันนั่นแหละไม่ใช่ว่าจะให้ทีมวิศวกรทีมงานหรือว่าใครฟันธงอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะฟังแค่นักแข่งอย่างเดียวคือต้องหาจุดที่มันลงตัวไงว่าจะชี้เลือกสเปคไหน นะครับ นักแข่งก็ต้องแบบว่าบอกแบบนี้ทีมงานแล้วมันจะมีถ้าสมมติว่ามันมันจะไม่ลงตัวกันจริงๆเนี่ย มันก็ต้องมีจุดที่มันพอดิบพอดีกันจริงๆแล้วก็จะต้องยอมรับในมตินั้น แต่นักแข่งเขาก็ไม่ค่อยพอใจ นะฮะ แต่จนแล้วจนรอดนะครับปีนั้นนะปี สองพันยี่สิบสอง Ducati ก็ ดีขึ้นมา ประมาณสักผ่านไปสัก หกเจ็ด สนามทุกอย่างเริ่มคลี่คลายฮะ แล้วก็ต่อสู้กันไปกับยามาฮ่าในปีนั้นแต่ยามาฮ่าก็ก็มาแผ่วปลายฮะ ก็เริ่มต้นยามาฮ่ามาก็จะอาศัยตรงจุดนี้แหละเขาให้ Ducati เขาให้เขาทะเลาะกันเองให้เขาไฟกันเอง ยามาฮ่านึกว่าจะได้เป็นตาอยู่ฮะแต่กลายเป็นว่าปีนั้นก็ยามาฮ่าก็มาเจอปัญหาซึ่งเป็นเป็นปัญหาที่ เป็นสัญญาณแรกครับ อ่าเป็นสัญญาณแรก แล้วก็ส่งผลมาจนถึงตอนนี้แหละยามาฮ่าก็ยังกู่ไม่กลับเลย อ่าผมจะไม่ได้เล่าย้อนไปไกลนักนะฮะทีนี้ย้อนกลับมามันก็จะเป็นคล้ายๆกันแหละฮะ เป็นคล้ายๆกันก็คือเราได้เห็นว่าการเลือกสเปคในตรงนี้แต่นะฮะ ดูเหมือนเปโก้กับมาร์คเนี่ยก็จะจะมีความเห็นที่ไม่ได้แตกต่างกันไปในแนวทางเดียวกัน ก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาถ้ามองนะฮะไม่น่าจะเป็นปัญหา ไม่น่าจะเหมือนกับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เพราะว่านักแข่งทุกคนก็ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจนะ คือ จี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยต่อให้มันจะเป็นเวอร์ชั่น standard ทุกคนก็อย่าลืมนะฮะว่ามันเป็นรถที่คว้าแชมป์สถิติอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มากมายก่ายกองนะในปีที่แล้วเนี่ย อ่ะอย่างชัยชนะอย่างเงี้ย ชัยชนะก็สถิติทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนมากก็จะมาจาก จี พี ยี่สิบสี่ ที่ขับโดยฟรานเชสโกบัญญายาขับโดยฮอเฮมาติน ผู้ชนะก็จะมีทั้งเอเนียบาสตินีด้วยนะครับแล้วก็มี จี พี ยี่สิบสาม ของ Marc Marquez นะครับที่โผล่โผล่มาแจมแต่หลักๆความสำเร็จมันก็จะมาจากตรงนั้น ดังนั้นเปโก้กับมาร์คก็บอกว่าโอเคล่ะนะฮะมีความคิดเห็นตรงกันเรื่องของการที่จะมาเอ่อเขาเรียกว่ามีปัญหาซ้ำเหมือนในปี สองพันยี่สิบสอง ไม่น่าจะมีครับ แต่นะฮะ สนามแรกผ่านไป ผลงานหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเปโก้มาไม่ค่อยดีเลยว่ะสงสัยจะร่วงจะนู่นจะนี่อะไรต่างๆทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่านี่คือสนามแรกที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วนมากมายฮะ นักแข่งจะต้องต่อสู้กับเรียกว่าความรุนแรงของสภาพดินฟ้าอากาศ สภาพตรงนั้นก็คือคิดแทนนักแข่งได้เลยนะครับว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง <coughs> ผมก็เลยมองว่าไม่น่าจะเอามาตัดสินเอามาฟันธงได้นะฮะว่าเฮ้ยรถแข่งของมาร์คทำไมดีรถแข่งของเพโก้ทำไมไม่ดีคำว่าไม่ดีก็คือก็ยังมีโพเดียมตลอดไง โอเคนะถ้าสมมติว่าเพโก้ไปหลุด top สิบอย่างเงี้ยแล้วมาร์คชนะอันนี้ผมจะมองอยู่เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าผมจะคิดแบบนั้นอยู่แต่นี่ก็คือมันเป็นชัยชนะที่ไม่ได้ว่า ทิ้งกันจนขาดจนอะไรขนาดนั้นก็ยังตามๆกันมาอยู่ เป็นในเรื่องของจังหวะโอกาสเป็นในเรื่องของความชุลมุนในสนามแรกซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับในทุกๆฤดูกาลก็จะเป็นไปประมาณนั้นแหละ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าสนามต่อๆไป <coughs> อย่างน้อย สี่ห้า สนามผ่านไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิธีการทำงานที่มัน มากขึ้นตรงนี้ขึ้นไปนะครับที่มันจะดูเข้าขาเข้าทางกันมากขึ้น แต่สิ่งที่อยากจะรู้จริงๆนะฮะก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามีข้อมูลอะไรมากมายนักหรอกนะ ก็หยิบยกเรื่องเก่าๆสถิติเก่าๆต่างๆเนี่ยมาเล่ามาเทียบเคียงให้ฟังบ้างเพราะอย่างที่บอกไปฮะว่าเรื่องของสเปครถเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เอาจริงๆนะ คือมันไม่มีใครที่จะมาป่าวประกาศเลยว่ามันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรต่างๆคือมันก็เป็นความลับทางเทคนิคถ้าว่ากันตรงๆอ่ะถูกไหมฮะ แต่นั้นเราก็เห็นจากสิ่งที่ตาเราเห็นที่ตาเรามองมา อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเข้าไปเฉยๆครั้นจะให้เราไป ไปฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนู้นแบบนี้นะโอ้ยนะฮะคงไม่ใช่แล้วครับคงไม่ใช่แล้วล่ะถ้าใครจะไปเจาะลึกได้ขนาดนั้น เพราะว่าความลับ ทางเทคนิคเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญพอสมควรนะ สำหรับทางส่วนของ MotoGP ผมอยากจะรู้อะไรบ้างฮะที่สำคัญผมอยากจะรู้ว่า ออพอ แข่งไปนานๆอย่างเงี้ยมันจะสามารถจะทำลายสถิติของ จี พี ยี่สิบสี่ ได้ไหม อยากจะทราบตรงนี้แหละ เพราะว่าในในตอนนี้ก็คือสถิติยังยังไม่ถูกทำลาย ปกติเราจะคุ้นชินกับสถิติใหม่เรื่อยๆถูกไหมฮะทุกคน อ่าสถิติเวลาต่อรอบตรงนั้นตรงนี้มันก็จะเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยเราเราจะคุ้น แต่ถามว่าสนามแรกเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปหวังครับสนามแรกเนี่ย แต่ถ้ามันผ่านพ้นเข้ามาทางฝั่งยุโรปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันมันจะเริ่มเห็นนะครับว่าสถิติอะไรต่างๆมันมันเริ่มจาก ตอนนี้มันจะมีอยู่อีกสองสนามที่กั้นอยู่นะ อาร์เจนตินาก็วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็คือวันศุกร์หน้าครับวันศุกร์หน้า จากนั้นก็จะไปที่ Circuit of the America ในช่วงแถวแถวแถวกลางเดือนเมษาแถวแถวสงกรานต์ พอผ่านพ้นสองสนามนี้ไปแล้วก็จะเข้าสู่ยุโรปแล้วฮะก็จะมีทั้งสเปนมามีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งอิตาลีมีทั้งเยอรมันนะฮะรออยู่ตรงนั้น มีทั้งเนเธอร์แลนด์รออยู่ตรงนั้นเนี่ยครับจะได้เห็นนะฮะว่า มันจะทำลายสถิติทำลายอะไรต่างๆหรือเปล่าหรือว่ามันสุดมันอะไรไปแล้ว คือถ้าสมมติว่ามันห่างเกินไป ห่างเกินไปหมายความว่ามันอาจจะห่าง ศูนย์จุดสอง ผมว่าก็ถือว่าห่างอยู่นะ ถ้าห่างระดับ ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปเนี่ยผมผมถือว่าเฮ้ย ก็จะก็จะเอะใจเลยว่าเฮ้ย ทำไมมันไกลกันจังนะฮะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลยังไงกันหรือเปล่า แต่ถ้าการที่ Ducati จะมาห่างจากสมมุตินะสมมุติเฉยๆถ้ามันจะมาห่าง ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปจริงๆเนี่ยก็ต้องดูทีมอื่นด้วยนะฮะ ถ้าทีมอื่นก็ยังคงห่าง Ducati อยู่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องแปลกใจ นั่นหมายความว่าทีมอื่นเขาก็เขาก็ได้มาแค่นี้จริงๆเขาก็สุดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า Ducati มาตันอย่างเดียวมันก็ตันกันไปหมด แต่ถ้าสมมติว่าห่าง ศูนย์จุดสอง แล้วมันทำให้ ค่ายอื่นขยับมาได้เนี่ยนะฮะนั่นนะฮะมันจะทำให้เกิดความน่าตื่นเต้นว่าเอ้านะครับน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลยังไงกันหรือเปล่า เออก็จะเป็นไปประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับประเด็นต่อมา <coughs> ในส่วนของเอ่อทีมหลักทีมรองเนี่ยถ้าบอกว่ามันเป็นเวอร์ชัน modify แบบนี้เนี่ย เขา จะสามารถที่จะ modify อะไรได้ได้เยอะไหมถ้าเป็นเครื่องยนต์อันนี้มันมันไม่ได้นะ ไม่ได้ครับต้องทำความเข้าใจกับทุกคนอย่างนี้ว่าเครื่องที่ส่งไปเนี่ยเขาจะใช้แข่งขันในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ปีหน้า สองพันยี่สิบหก แข่งขันกันให้จบในรถ generation นี้เลย แต่อย่างอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ตามรอบครับแต่ก็อาจจะไม่ได้มากเท่ากับทางสองค่ายจากญี่ปุ่น เรื่องของ aero ก็อาจจะอัพได้นะฮะเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยอัพไม่ได้เฉยๆ ทุกคนต้องอย่าลืมว่ารถแข่ง MotoGP คันหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นส่วน มากมายก่ายกองนะฮะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะกันไว้ขออภัยที่ผมอาจจะไม่มีข้อมูลเชิงลึกแบบลึกจ๋าจริงๆนะฮะว่า <coughs> ตกลงแล้วเขาห้าม อะไรอย่างอื่นนอกเหนือไปจากนี้ไหม ผมหมายถึงว่าคำว่าเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยยังคงสามารถที่จะอัพได้ตามกติกาตามรอบ อ่าอย่างเช่นเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะเซตที่จะอัพที่จะอะไรได้แต่ aero ก็เหมือนกันก็ทำได้แต่อาจจะน้อยกว่าค่ายญี่ปุ่นทั้ง Yamaha ทั้ง Honda ดังนั้นไม่ใช่จะมาบอกว่า แช่แข็งสเปคเครื่องยนต์แล้ว ไม่สามารถจะทำอะไรที่มันมันมันเกี่ยวเนื่องกับเครื่องยนต์หมายถึงว่า มันกติกามันมันก็มีอยู่ข้างนอกอย่างที่ผมบอกในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรถเครื่องยนต์มันมันไม่ใช่ องค์ประกอบหลักเพียงอย่างเดียว รถแข่งยังมีชิ้นส่วนอยู่นับพันนับหมื่นชิ้นนะฮะหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแหละที่จะประกอบการเป็นรถหนึ่งคันเนี่ย ดังนั้นนะฮะอย่างอื่นเขาก็อัพกันได้เนี่ย แฟนๆของ Ducati อาจจะมองว่าเอ้าไม่ไม่เสียเปรียบเลยเหรอแบบว่าผ่านไปนานๆเข้าแล้วแบบยามาฮ่ากับ Honda เขาทำนู่นทำนี่ได้แล้ว Ducati ทำไม่ได้เนี่ย ทำได้อยู่ฮะทำได้อยู่ไม่ใช่ทำไม่ได้ แล้วผมก็ยังยังมีความเชื่ออยู่แบบแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้ Ducati เหมือนมาตรฐานพวกเขาเนี่ยทำไว้ไว้สูงลิ่วเลย แล้วก็การทำงานของพวกเขาที่ค่อนข้างจะมันเหมือนเหมือนคนที่กุมความลับความสำเร็จเอาไว้ เวลาทำอะไรปุ๊บมันก็จะดูเหมือนมันง่าย เขาอาจจะรู้วิธีรู้อะไรต่างๆนะฮะ ตอนนี้สถานะของทีมอื่นมากกว่านะครับที่อยู่ในช่วงของการควานหา ในขณะที่ Ducati เนี่ยตอนนี้ผมให้นิยามคำว่าเจอแล้วแล้วก็รักษามันไว้ ในขณะที่ทีมอื่นยังไม่เจอแต่ก็ต้องพยายามจะไขว่คว้า ดังนั้นโมเมนต์มันจะต่างกันกับตรงนี้ นะครับ แล้วก็อยากรู้อย่างหนึ่งก็เรื่องของรถปีเก่ากับรถที่บอกว่าเป็นของเปโก้ของมาร์คของดิกเกียเนี่ย มันจะต่างกันเยอะแค่ไหนยังไงกันบ้าง บางคนอาจจะรู้สึกเข็ดครับ รู้สึกเข็ดว่าเฮ้ยปีที่แล้วเนี่ยนักแข่งหลายๆคนก็ปรับตัวไม่ได้นะฮะแต่ทำไมมาร์คปรับตัวได้คนเดียวนะเออมาร์คอาจจะมีความพิเศษ ผมผมอยากจะรู้ว่ามันมันจะเป็นโมเดลซ้ำไหมถ้ามันไม่ซ้ำจะดีครับ จะดีจะดีตรงไหนจะดีตรงที่ว่า เราได้เห็นอเล็กมาเกสนะครับที่สามารถที่จะขึ้นมาต่อสู้กับ รถโรงงานของพี่ชายได้ของเพโก้ได้อะอยู่หน้าเพโก้เสียด้วยซ้ำนะฮะในทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่ามันจะมีการต่อสู้เพื่อแย่งแชมป์โลกกันเนี่ยมากกว่าสองคน ทุกคนว่าดีไหมถ้ามากกว่าสองคน อืมมันก็ต้องดีสิฮะ คือในความน่าเบื่อของปีที่แล้วสำหรับบางคนนะอาจจะมองว่าพี่ Ducati แข่งกันแล้วผมไม่สนุกกับการดูเลย เออ ทำไมค่ายอื่นไม่ขึ้นมา ผมก็พยายามจะปลอบใจพยายามจะบอกว่าอ่ะโอเคผมผมไม่ปฏิเสธนะว่า Ducati ก็เขาสู้กันเองจริงๆแต่ทุกคนอย่าลืมนะฮะว่า มันก็ไม่ใช่ว่ามีแค่สองคันนะ ก็มี Ducati คันอื่นนะครับที่มาแย่ง <coughs> โพเดียมมาแย่งชัยชนะไปได้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยก็ดูโอเคดูสนุกนะไม่ได้น่าเบื่อครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Ducati เหมือนกัน แต่ถ้าปีนี้ถ้ามันจะยกระดับอ่าผมผมคาดหวังอย่างนั้นไม่รู้จะสมหวังหรือเปล่า ถ้านะครับ มันจะเป็นการสู้กันระหว่าง จี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยอ่าอย่างยี่สิบสี่อย่างอเล็กซ์นะครับอันนี้ก็คือแรงตั้งแต่รอบ ตั้งแต่รอบอาการทดสอบรถ มาจนถึงการแข่งขันเนี่ย เออนี่แรงเห็นเห็นได้ชัด แฟรงกี้ก็ไม่ธรรมดาครับอาอาจจะยังไม่ได้สบจังหวะเฉยๆนะเนี่ยสองคนเนี่ยแล้วก็เฟอร์มินอันนี้จะอย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากมายสำหรับเด็กใหม่ เราได้เห็น ผลงานไม่ธรรมดาของอ่ามาเคสผู้น้องแล้วก็แฟรงกี้ ถ้าเขาพา จี พี ยี่สิบสี่ Standard นะครับไปสู้กับโรงงานได้เอาสู้แบบนี้แหละ ต่อให้เขาจะชนะหรือไม่ชนะก็ตามอย่างน้อยคือมันมันไม่ได้ขาดกันไปเหมือน จี พี ยี่สิบสาม กับยี่สิบสี่ในในปีที่แล้วไง ถ้าได้เห็นตรงนี้เนี่ย <coughs> โอเคแหละฮะ เราจะคิดได้เลยว่า แสดงว่าคนที่มีโอกาสจะได้ลุ้นแชมป์เนี่ยก็ยังคงเป็นอย่างน้อยสี่คนเหมือนเดิมนะถ้ามันเป็นไปแบบนี้จะดี บางท่านอาจจะภาวนาอ้าโอเคยืนพื้นที่สี่คนนะแล้วก็ภาวนาต่อไปว่า อ่าสามค่ายที่เหลือ ทั้งอาพิเลียสี่ค่ายที่เหลือนะครับทั้งอาพิเลียทั้ง เค ที เอ็ม Yamaha Honda เนี่ยรีบๆครับรีบๆถ้าเกิดว่า Ducati ก็จะแข่งกันเหมือนเดิมก็ต้องรีบๆอาศัยจังหวะที่ได้รับความช่วยเหลือในกฎสัมปทานพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา เพราะพวกเขาโดนล็อกสเปคโดนอะไรแล้วอ่ะโดนล็อกสเปคนี่คืออาพิเลียกับทาง เค ที เอ็ม ก็โดนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโดนแต่ Ducati เพียงแต่ว่า Ducati อาจจะโดนจำกัดในตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ก็คืออาจจะเยอะกว่า เค ที เอ็ม กับ Aprilia อยู่อยู่บ้างหน่อยนึงเพราะว่าอยู่ใน rank A นะโอ้เห็นอย่างนี้แล้วผมก็ แทบจะรอไม่ไหวนะทุกคนว่าไหม <laughs> แทบจะรอไม่ไหวจริงๆอยากจะรู้ว่าสนามที่สองที่สามที่สี่ต่อไปเนี่ยไอเวอร์ชั่นที่แบบว่าจะเป็น จี พี ยี่สิบสี่ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดเก้า เหมือนกับบางท่านบอกนั่นแหละ อยากจะรู้ว่าในการยืนระยะเนี่ยมันมันจะเป็นยังไง มันจะเจอปัญหาหรือมันจะหลงทางมันจะอะไรบ้างไหม อยากจะทราบเหลือเกินนะฮะเพราะว่า จี พี ยี่สิบสี่ คือมันเห็นแล้วไง เห็นเห็นข้อมูลเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันมาแล้วครับว่ามันเป็นรถที่ประสบความสำเร็จคือไม่ไม่ไม่สงสัยนะครับไม่ตื่นเต้นไม่ว้าวอะไรเลยถ้าคนที่ขับ จี พี ยี่สิบสี่ แล้วจะทำผลงานได้ดี แต่ไอ้พวกที่ขับ จี พี ยี่สิบสี่ เวอร์ชั่นอัปเกรดอย่างมาร์คอย่าง Pecco อย่างดิกเจียอย่างนี้นะครับจะเป็นยังไงอยากจะทราบอยากจะรู้เหลือเกินนะทุกคนเอาอดใจรอนิดนึงนะครับว่าวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่จะถึงเนี่ยไว้เวลาประมาณสักหกวันข้างหน้าเนี่ยเราจะได้รับชมที่อาร์เจนตินากันไปวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยในวันที่อากาศแปรปรวนครับสวัสดีทุกคนนะ